ขออนุญาตไปในส่วนของตัวประเด็นการพิจารณาในตัวถัดไปนะคะ ในส่วนของประเด็นการพิจารณาที่2นะคะ อัตราการออกกลางคันลดลงนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์กัญญาอินสอนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่าน ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.อนันต์พันนึก ท่านผู้เชี่ยวชาญสพฐนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะคะ ในช่วงเช้านะคะในที่ท่านอาจารย์วิชัยท่านได้พูดไปด้วยก็คือในตัวบ่งชี้ที่จะพูดรวมทั้งของตัวดิฉันเองนะคะก็คือเป็นตัวบ่งชี้ที่4นะคะในมาตรฐานที่3ก็คือในเรื่องของประชากร วัยเรียนได้รับสิทธิ์และโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียม กันนะคะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นแล้วก็มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพนะคะโดยประเด็นที่ ดิฉันจะนำเสนอในที่นี้ก็คือในประเด็นที่พิจารณาที่2นะคะก็คืออัตราเด็กออกกลางคันนะคะ ประเด็นอัตราเด็กออกกลางคันตรงนี้นะคะ ข้อมูลที่เรานิยามนะคะถ้าเมื่อวานนะคะในประเด็นของโครงการพาน้องกลับเข้ามาเรียนนะคะ ถ้าสังเกตก็คือมันจะมีความคล้ายคลึงหรือประเด็นที่ใกล้เคียงกันนะคะโดยที่ในนิยามของมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในตัว ประเด็นพิจารณาตัวนี้นะคะคำว่าเด็กออกกลางคันเนี่ยเราจะพิจารณาเด็กที่อยู่ในสังกัดของสพฐตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะคะหรือว่าเทียบเท่านะคะที่ ต้องยุติการเรียนลงหรือว่าไม่สามารถสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรแล้วก็ไม่สามารถพากลับเข้ามาเรียนได้นะคะอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่มีความต่างด้วยความที่โครงการพาน้องกลับเข้ามาเรียนเนี่ยเป็นนโยบายของ ทางรัฐบาลนะคะโดยที่เป็นภาพใหญ่ของระบบการศึกษาทั้งหมดนะคะซึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสพฐเนี่ยประเด็นที่เราได้ข้อมูลนะคะเมื่อวานมีทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาถามเข้ามาในประเด็นที่เกี่ยวข้องว่าข้อมูลที่ใช้นะคะของทั้งสองตัวนะคะขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมไปด้วยนะคะก็คือตรงนั้นก็คือประเด็นของพาน้องกลับเข้ามาเรียนเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เราใช้จากข้อมูลทั้งของกสศนะคะแล้วก็ข้อมูลที่ได้มาจากการเคสซิ่งของระบบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งณขณะนี้นะคะสนผ.ก็กำลังจะแจ้งไปยังเขตพื้นที่การศึกษานะคะส่วนตัวที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้นะคะประเด็นตรงนี้ข้อมูลนะคะขอเฟรมถัดไปเลยค่ะ ข้อมูลที่เราใช้นะคะท่านไม่ต้อง ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ต้องนำเข้าสู่ระบบเพราะเราจะใช้ข้อมูลจาก DMC นะคะข้อมูลจาก DMC ตรงนี้จากที่นิยามของตัวข้างต้นก็คือเราจะเห็นว่า จำนวนที่เราใช้จาก DMC เนี่ยจะรวมถึงเด็กการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือจนถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะคะอันนี้ก็จะมีความต่างหรือว่าความเหลื่อมในเรื่องของข้อมูลแต่ว่าตัวชี้วัดตัวนี้นะคะถ้าเราพิจารณา กันในเรื่องของตัวหลักเกณฑ์นะคะตัวหลักเกณฑ์ของการพิจารณาเนี้ยเราจะใช้การเปรียบเทียบนะคะข้อมูลอัตราเด็กออกกลางคันของผู้เรียนเนี่ย2 ปีนะคะเพื่อให้ได้เห็นของพัฒนาการหรือว่าการที่เราจะ ทำยังไงให้ลดอัตราการที่เด็กออกกลางคันแล้วก็ทำให้ น้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ จบการศึกษาตามหลักสูตรได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ ตัวชี้วัดตัวนี้ทางท่านทางเขตนะคะไม่ต้องกรอกข้อมูลเข้ามาแต่เราจะใช้ข้อมูลจาก DMC นะคะโดยเปรียบเทียบโดยเกณฑ์ของปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วปี อัตราเด็กออกกลางคันของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2564 เนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 0.0002 นะคะซึ่งถ้าจากท่านที่ได้รับการประเมินไปของปีนี้นะคะก็จะเป็นการเทียบ ค่าของปีการศึกษา 2563 กับ 64 แต่สำหรับปีนี้ที่เราจะกำลังจะเก็บกันก็คือในช่วงของปีงบประมาณ 2566 นี้นะคะก็จะเป็นการเทียบค่าเป้าหมายของปี 2564 แล้วก็ 2565 นะคะ ขอเฟรมถัดไปเลยค่ะ ประเด็นถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการรายงานผลการดำเนินงานนะคะแล้วก็วิธีการดำเนินงานแล้วก็ปัญหาอุปสรรคซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะถ้าในกรณีที่ท่านดำเนินการในการกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนหรือป้องกันเด็กออกกลางคันเนี่ยในมิติหรือประเด็นที่ใกล้เคียงกับที่ท่านได้นำเข้าสู่ระบบในเรื่องของการโครงการพาน้องกลับเข้ามาเรียนนะคะในประเด็นนี้ท่านสามารถแจ้งเราแล้วก็ให้ทางผู้กลั่นกรองเนี่ยสามารถที่จะใช้ผลในการประเมินจากข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะคะไม่ต้องเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการที่ท่านจะต้องกรอกข้อมูลแต่หากประเด็นอะไรที่ท่านมีเพิ่มเติมนะคะเช่นตัวอย่างเช่นนะคะเอกสารเพิ่มเติมหากท่านสรุปรวมในภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นในเรื่องของการรายงานผลการ ดำเนินงานส่งเสริมการสร้างโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมกันในบริบทของท่านเองทั้งหมดเนี่ยท่านก็สามารถนำเข้าสู่ระบบของเราได้เพื่อให้ได้เห็นความชัดเจนหรือว่าในภาพรวมที่เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการในเรื่องของการ ติดตามพาน้องกลับเข้ามาเรียนเรื่องการอัตราลดเด็กออกกลางคันหรือว่าการทำให้ เด็กนักเรียนเนี่ยได้เข้าเรียนตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะซึ่งถ้าจะเห็นในตัวบ่งชี้ที่4เนี่ยเราจะเป็นองค์ประกอบที่พูดถึงว่าเด็กประชากรวัยเรียนเนี่ยเมื่อมีอายุครบการเข้าเรียนเนี่ยก็ต้องได้เข้าเรียนทุกคนด้วยนะคะอันนี้ก็ท่านก็สามารถที่จะสรุปในภาพรวมตรงนั้นส่งเข้ามาในระบบได้นะคะ ส่วนตัว ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือในเรื่องของที่กล่าวไปเบื้องต้นก็คือในเกณฑ์ของการประเมินนะคะเกณฑ์ประเมินก็แบ่งออกเป็น5ระดับนะคะโดยที่ ระดับคุณภาพนะคะที่5ก็คือ พิจารณาก็คือไม่มีเด็กออกกลางคันหรืออัตราการออกกลางคันของผู้เรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลดลงและอัตรากลางคันต่ำกว่าอัตราการออกกลางคันของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่อเนื่อง2ปีนะคะจะเห็นว่าประเด็นที่เราไฮไลท์ก็คือเมื่อเทียบกันระหว่าง2ปีงบประมาณเนี่ย ท่านอัตราการออกกลางคันเนี่ยของท่านเนี่ยจะต้องต่ำกว่าของสพฐนะคะต่อเนื่องกัน2ปีนะคะอันนี้ถึงจะได้ ในค่าระดับคะแนนที่ดีเยี่ยมนะคะ ถัดมาก็คือระดับคะแนนที่4นะคะอัตราการออกกลางคันของผู้เรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลดลงและมีอัตราการออกกลางคันในปีปัจจุบันต่ำกว่าหรือเท่ากับอัตราการออกกลางคันของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3ลำดับที่3นะคะก็คือมีอัตราการออกกลางคันของผู้เรียนใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ลดลงแต่มีอัตราการออกกลางคันในปีปัจจุบันต่ำกว่าหรือเท่ากับอัตราการออกกลางคันของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านจะสังเกตตัวแดงๆที่ไฮไลท์ไว้นะคะประเด็นที่เขตพื้นที่การศึกษาเป็นประเด็นท้าทายที่ท่านจะต้องดำเนินการก็คือท่านจะต้องทำให้เขตของท่านเนี่ยมีอัตราการออกกลางคันเนี่ยต่ำกว่าอัตราการออกกลางคันของสพฐนะคะซึ่งจะทำให้ระดับคะแนนของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์การประเมินที่ดีนะคะถ้าลำดับ ที่2หรือลำดับที่1ที่ต้องปรับปรุงเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าท่านดำเนินการเทียบค่าเป้าหมายของตัวเองเนี่ยเทียบกับตัวเองนะคะก็คือมีการลดลงแต่ว่าอัตราการลดลงของท่านเองเนี่ยยังสูงกว่าของสพฐในภาพรวมของสพฐนะคะตรงนี้ก็คือจะทำให้ท่านได้ระดับคะแนนแค่2นะคะแล้วก็ถ้าอัตราการคันที่ท่านเทียบกับตัวท่านเองในปี 64แล้วก็65เนี่ยไม่ได้ลดลงแล้วก็ยังสูงกว่าอัตรากลางคันที่เป็นค่ากลางของสพฐเนี่ยก็จะทำให้ท่านได้รับการประเมินที่จะต้องปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของการ ที่จะชี้แจงในเรื่องของตัวบ่งชี้ที่4นะคะประเด็นการพิจารณาที่2อัตราการออกกลางคันค่ะ